ผมถาวรนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เสริมทำให้ใบหน้าดูเด็กลงนะหรือเปล่านะคะ โอเควันนี้นะคะปุ้ยก็จะมาทำโบนะคะ ส่งลูกค้าค่ะ เพราะว่า คือทีมงาน ไม่ว่าง ทีมงานลากลับบ้านนะคะ ไม่ได้กลับถาวรนะคะ คือทีมงานลาไปเพราะว่าที่บ้านมีงานแต่งงานนะคะ ก็เลยลาเหมือนลาพักร้อนนะคะปุ้ยก็เลยต้องมาทำเองในบางส่วนนะคะ ซึ่งบางส่วนเราก็มีสต็อกไว้อยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำโบสำหรับติดมาลัยนะคะ เป็นออเดอร์จากลูกค้าค่ะ เป็นโบที่แบบ คือก็สั่งใหม่ให้ลูกค้าเลยเนาะก็คือก็ทำใหม่ให้ลูกค้าเลยเพราะว่าลูกค้าเลือกสีมานะคะร้านนี้เป็นร้านที่ตามใจลูกค้ามากๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกล่องผ้าไหมสีชมพูมาแล้วนะคะ ทุกคน มาออเดอร์ได้นะคะ เดี๋ยวมาทำโบกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ก็มาดูไปนะคะ เดี๋ยวเมาท์มอยหอยสังกันไปนะ ตรึงขออนุญาตพลิกนะทุกคนนะ อันนี้หลังคา คือ อ่ะ มันจะกลับหัวไหมล่ะ เอาใหม่ อ่ะ แล้วก็ พลิกกลับด้านมาอย่างนี้ดีกว่าเนาะทุกคนเนาะโอเค ก็มาดูปุ้ยนั่งทำโบชิวๆไปนะคะ ในระหว่างนี้เนาะ ต้องขออภัยที่ อาจจะไม่ได้ทำในขั้นตอน นี้ให้ ขั้นตอน3อันให้ดูนะคะ เพราะว่าปุ้ยได้ทำไปแล้วนะคะ ที่ต้องทำเพราะว่ารีบเลือกสีเลือกลายนั่นเองนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือติดด้านหลังเอาไว้สำหรับมัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาพับ แบบนี้เนาะ วันนี้ฝนหลายๆที่ก็อาจจะตกนะคะ อากาศก็เลยแบบเย็นนิดนึงนะ ไม่ถือว่าร้อนมากนะคะ วันก่อนร้อนมีลูกเห็บตกมานิดนึงด้วยค่ะที่บ้านนะคะ น่ากลัวมากๆ ลมพายุแล้วก็ฟ้าร้อง แบบฟ้าร้องแบบน่ากลัวจริงๆนะคะ เมขลามาล่อแก้วนั่นเองนะคะ อะไรนะเพลงเมขลาล่อแก้ว เมขลาละสิมาล่อแก้วละมาสูนเห็นแล้วควางควานออกไป ขว้างควานไปถูกอก เลือดแดงไหลตกนองพื้นปัตตภีหนุ่มสาวรักกันดีดี หนุ่มสาวรักกันดีดีกดเครื่องกันทีน้ำตาไหลนองโจ๊ะพึมพึมโจ๊ะพึมพึม โจ๊ะพึมพึมโจ๊ะพึมพึมไปโน่นเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะทำโบค่ะ สีสันสวยงามค่ะ รอบนี้ลูกค้าเลือกสีเองก็จะมีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็สีฟ้า น้ำทะเลนะคะ บางสีก็ครบ บางสีก็ไม่ครบก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะครบนะ ก็ได้สีตามที่ลูกค้าต้องการนะ อันนี้ทั้งหมด 13 อันค่ะ โบตัวนี้นะคะ เป็นโบที่ติดกุหลาบด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับให้ลูกค้าติดมาลัยนะคะ ก็จะประมาณนี้สีเขียวมิ้นท์นี่ก็สวยเนาะมันจะเป็นมิ้นท์อ่อนๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ปกติอะไอ้ตรงที่มัดรอบฐานตรงเนี้ย ใครที่ไม่ถนัดใช้ลวดก็ใช้ด้ายก็ได้นะคะใช้ด้ายมัดก่อนนะคะเพราะว่าถ้าใช้ด้ายมัดมันก็จะทำให้ มันก็ดีอะ มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าปุ้ยอะถนัดใช้ลวดเพราะว่ามันจะง่ายแล้วก็เรามีเศษลวดอยู่แล้วนะคะ ในลำดับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำสีทองเป็นชั้นที่2นะคะ เลือกใช้สีทองนี่ไม่ใช่อะไรนะคือสีทองเนี่ยที่เราใช้เนี่ยจะเป็นสีทองเนื้อทรายมันทำให้ดูแบบ ดูแพงขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้มุกที่เป็นสีทองค่ะทุกคน หลังจากนั้นปุ้ยก็จะใช้ลวดนี้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเศษลวดที่ ขนาดที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้แล้วเราก็เอาเก็บไว้อยู่นะคะ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะอันนี้สีฟ้าเสร็จแล้ว คือถ้าเกิด ทีมงานไม่อยู่ก็จะดีหน่อยคือเราก็จะ มาใช้ของที่แบบ เหลือใช้เนี่ยให้เกิดประโยชน์อยู่เรื่อยเลยนะคะ ถ้าทีมงานบางทีทีมงานเขาก็อาจจะแบบรีบด่วนเนาะเขาก็อาจจะไม่ทันได้ใช้แต่เขาก็เก็บไว้ให้เราอยู่นะคะ แอดมินก็เป็นคนคอยมาทำ <laughs> เป็นคนคอยมาใช้งานนะคะเป็นคนที่เสียดายของมากเลยไม่ชอบทิ้งนะคะแต่ว่าของบางอย่างที่เราไม่ชอบอะเราก็ทิ้งอยู่แล้วนะ มันก็เหมือนกันกับทุกๆคนแหละค่ะบางทีหรือบางครั้งเราอะ เราไม่สนใจเรื่องอะไรเราก็แบบไม่สนใจเนาะแต่ถ้าเรื่องไหนที่เราสนใจเราก็จะแบบ โฟกัสกับมันนิดหนึ่งเหมือนกับงานพวกนี้แหละอันนี้เราก็สนใจ เราสนใจเราให้ความสำคัญเศษเล็กเศษน้อยที่มันเหลือเราก็ไม่ทิ้งเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยังใช้งานได้นะคะ เราก็จะเสียดายเกิดความเสียดายนิดหนึ่งซึ่งมันก็ใช้งานได้จริงค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เราแทบจะไม่ได้ตัดลวดใหม่เลยอะเราใช้เศษลวดเนี่ยค่ะเป็นกล่องที่เก็บเศษลวดต่างๆนะคะ ใช้เศษลวดเอานะคะ คือปุ้ยอะจะไม่ใช้ด้ายเพราะว่าใช้ด้ายแล้วแบบ มันด้ายมันยาว มันรู้สึกมัน รำคาญนิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าใช้ลวดมันจะรวดเร็วมันง่ายนะคะ ถ้าใช้ลวดฝีมือลวดงานฝีมือหรือลวดทองนี่แหละค่ะ อันนี้พื้นฐานของการทำโบตัวนี้มันมีหลายคลิปที่ปุ้ยลงไว้แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นส่วนของตัวประกอบนะคะ ปุ้ยชอบทำงานพวกนี้เพราะว่า ชอบขายของพวกนี้เพราะว่าของพวกนี้มันไม่หมดอายุนะคะ เพราะว่าเป็นคนอินดี้ไง มันไม่หมดอายุ ทำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่ว่าเราต้องเก็บให้ในที่ที่มันห่างจากแสงนิดนึงเพราะว่าแสงมันอาจจะทำให้สินค้าเราซีดได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เก็บไว้ในห้องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อาจจะมีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เลยก็อาจจะมีเรื่องฝุ่นแต่เราก็เก็บใส่ถุงอยู่แล้วนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยงานพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นงานที่ เอาจริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะทุกคน เนาะก็มันก็ยังมีกลุ่มที่เขายังทำไม่ได้นะคะ ช่วงนี้พอเริ่มโควิดเริ่มจะเข้ามาเป็นโรคประจำท้องถิ่นแล้วอะค่ะทุกคน ออเดอร์คือทุกคนก็จะเริ่มแบบ ไม่มีความกังวลในเรื่องโควิดละ ก็ออเดอร์จะเริ่มมาทุกคนจะเริ่มออกไปใช้ชีวิตแบบปกติมากขึ้นนะคะ ออเดอร์เริ่มมา ใช้ปกติทำบุญปกติ จัดงานปกตินะคะ ทุกๆอย่างมันก็เลยค่อยๆมานะคะอย่างวันนี้ก็ มีส่งงานโบไป1ชุดนะคะสำหรับงานแต่งงานนะคะทุกคน เอาไว้แบบ จัดใส่ของไหว้งานแต่งงานตามธีมงานนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากได้ริบบิ้นหรือโบสีไหนนะคะอยากให้ทำให้เนี่ยบอกได้เลยนะคะมีทุกสีเลยอยากจะบอกจริงๆนะคะ เกือบ 90% ที่ ร้านเขามีปุ้ยมีทุกสีเลยนะคะถือว่าเป็นร้านที่มีโบเยอะที่สุด แล้วแหละถ้าเกิดเทียบกับในอุดร ก็คือโบเยอะที่สุดละบอกเลยในอุดรเนี่ยต้องร้านนี้เท่านั้นนะคะอยากจะบอก สั่งออนไลน์อย่างเดียว หรือนัดรับเท่านั้นนะคะ ไม่ค่อยมีหน้าร้านแล้วค่ะเดี๋ยวนี้การทำงานอะไรต่างๆแทบจะไม่ต้องใช้หน้าร้านแล้วนะคะ เหมือนจริงๆเหมือนกับที่เขาพูดให้ฟังเนาะแบบคนจีนน่ะเขาเคยบอกไว้ว่าแบบ คนที่เขาไปเที่ยวจีนหรือเขาไปซื้อของที่จีนเขาบอกว่า ของแทบจะไม่มีที่ขายที่หน้าร้านแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาก็จะออนไลน์กันทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งมันก็จริงประเทศไทยเริ่มจริงเพราะว่าลูกค้าปุ้ยอะ มาถามหาซื้อนี่ปุ้ยบอกเลยว่าไม่มีหน้าร้านค่ะมันเป็นโฮมออฟฟิศค่ะ คือทำเป็นโกดังเก็บของไว้หลังบ้านนะคะเป็นห้องเลย โกดังนี้ก็คือจะไว้เป็นห้องเก็บของไว้เลยแล้วก็เอาไว้เป็นห้องทำงานของเรานะคะ ทำงานงาน DIY นี่แหละ ลวดไม่พอทุกคนเดี๋ยวตัดลวดเอ้ยตัดมุกเพิ่มมุกนี้ปุ้ยตัดอยู่ประมาณ10 เซนติเมตร ก็กะเอา <laughs> หลังๆมากะได้แล้วนะคะ เพราะว่าก็ดูว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ10 เซนติเมตร ทีนี้ เสร็จในขั้นตอนนี้นะคะปุ้ยก็จะเสริมด้วย นี่เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ปุ้ยก็จะเสริมด้วยดอกไม้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะต้อง โอ้ย จะบอกว่า กาวร้อน ต้องใช้กาวร้อนแต่ว่า รู้สึกว่า ปลั๊กสามตาหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ใครเอาไป ทีมงานเอาไปแน่ๆเลย ต้องยอมร้อนแป๊บหนึ่งเพราะว่า เวลาวางกาวร้อนนะคะทุกคนจะต้องหาอะไรรองเนาะเพราะว่ามันจะ ติด กับ โต๊ะเราง่ายนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ กุหลาบ ดอกกุหลาบเราไม่ทราบดอกกุหลาบ เอ๊ะ เอาดอกไม้ไว้ไหนอะ เบอร์ ดอกไม้ นี่จะเป็นสต็อกโบจิ หาดอกไม้ไม่เจอ หาดอกไม้ก่อนนะคะทุกคน อ๋ออยู่นี่ นี่ค่ะเจอแล้วดอกไม้ค่ะ เราก็จะใช้ดอกอันนี้นะคะ สีขาว10เตรียมไว้เลยค่ะ13 ชิ้น หักออก ติดกาวตรงนี้ นี่เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ อุ๊ย เสียงธรรมชาติมากเลยอะ มีลมเข้ามานิดนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ก็จะต้องทำ ผ้าจีวรนะคะ เอ้ยไม่ใช่ผ้าจีวรผ้าอาบน้ำฝน ออเดอร์ผ้าอาบกำลังจะมา อ้าว เสร็จแล้ว เก็บไว้ เรียบร้อยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำโบนี้นะคะ 13 ชิ้นนะคะสำหรับให้ลูกค้าก็ จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาพบปะทุกๆคนตามเช่นเคยนะคะ ก็อาจจะแบบ ห่างๆไปนิดนึงไม่ค่อยได้มาทุกวันนะคะ แต่2-3วันนี้น่าจะทุกวันแล้วล่ะค่ะเพราะว่าทีมงานไม่อยู่นะคะ ร้อน ปิดพัดลมก่อนค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า